เออ ไปกินข้าว ไปกินไปแอตม นี่ค่ะทุกคน รถเมล์ รถเมล์สองสาย สายหน้าสายหลัง นี่ค่ะ นี่บ้านหมู่บ้านของพี่ตา พี่ตาก็เคยถ่ายลงบ่อยนะแถวนี้เนาะ ฝนจะตกแล้วมันมืดไปหมดเลย ท้องฟ้ามันมืด พี่ตาต้องเดินออกจากอีกที่ไปอีกที่ประมาณ15 นาทีนะทุกคน สงสัยครูเขาหนีหมดแล้วแหละพี่ตาไปสายวันนี้ เพราะพี่ตาต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน พวกนี้ก็อาจจะมาเก็บตอนเช้า เก็บตอนเช้าแล้วก็ผักเอาผักว่ะ พักตอนบ่ายแล้วก็ออกมาทำงานตอนเย็นอีกทีหนึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานแต่เช้าแล้วก็ พาผัวไปซื้อของ และก็คนที่เขาจะมาดูบ้านนะเขาจะมาตอนบ่ายโมง visning เนาะ คนเอามาเขาภาษาไทยเขาเรียกว่า ตรวจสภาพบ้านนั่นนะทุกคน เนี่ยอันนี้บ้านใหม่ อุ้ยแสงอาทิตย์สวยนะ อันนี้ตรวจสภาพบ้านเขาจะมาตรวจสภาพบ้านว่า ตรงไหนของเราเสียไหม ก็เวลาเราจะขายบ้านมันตรวจเยอะอยู่นะทุกคนเนาะ เราเสียอันนี้เราเสียไหมอันนั้นเราเสียไหม เราจะเข้าไปอยู่ในเมืองนะครับทุกคน อีก5 นาทีพี่ตาก็ลงแล้วนะเพราะว่า เผื่อไว้นะทุกคนเนาะ เราเผื่อมันไว้เนาะ เราเผื่อไว้เผื่อมันชั่วโมงเราไม่ นี่ค่ะนี่ก็พี่ตาก็จะเดินไปทำรอกิจน้อยตรงนี้นะ รอกิจแปลว่าอนุบาลนะเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะคนสวย คนสวยกับคนหล่อ ทั้งคนสวยและทั้งคนหล่อทั้งใจดีทุกท่าน ขอบคุณน้ำใจนะคะ ขอบคุณน้ำใจนะเดี๋ยวเราก็ จะลงแล้วนะคะทุกคนเนาะไม่ต้องจอดก็ได้นะ เนี่ยบ้านหลังนี้หลังใหญ่มากเลยทุกคน หมุนให้ดูหน่อยนั่นหลังนี้หลังใหญ่มากเลย ขายก็ประมาณทัก6-7 ล้าน8 ล้านนั่นแหละเกือบ10 ล้านนะ อ๋อ ผู้บ่าวหำน้อยมาที่นี่ผู้บ่าวหำน้อยมาหาเพื่อนเขา เออโอ้ย ไม่ใช่นะเพราะว่าเราจะไปตรงนู้นนะทุกคนเราจะไปที่อื่นต่อประมาณนี้เออ พี่น้องก็ พี่ตาก็พาเดินต้นไม้ไปก่อน ผู้บ่าวหำน้อย เราก็ไม่อยากถ่องหน้าเขาหรอกเดี๋ยวเขามา มันผิดกฎของเขา เออ เพราะว่า คุณยายทำไมมาตรงนี้นะคุณยายอุตส่าห์หลบคุณยายจูงหมาคุณยายก็โผล่มาหาเราเลยค่ะ เออ เอ๊ การทักทายคนสวีเดนแบบนี้ทุกคน อ๋ออ๋อประมาณนี้แหละ ไม่เยอะไม่มากหรอก ไม่น้อย ไม่เยอะไม่น้อยไม่มาก เนี่ยจะถึง dagis พี่ตาแล้วพี่ตา เดี๋ยวพี่ตาจะไป พาไปดู dagis นะ dagis ก็อนุบาลนะโรงเรียนอนุบาล บ้านเป็นหลังอ่ะทุกคน ครูไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย เนี่ยตรงนู้นนะขาวๆตรงนู้นนะทุกคน แสงอาทิตย์กำลังสวยนะ นี่ค่ะ แสงอาทิตย์กำลังส่องลงมาแล้วสวย เออ แล้วก็จะไปที่ dagis แล้วก็จะขอลงนะ เพราะทำไมมันมืดจังเลยหรือว่า ครูมันกลับแล้วเพราะไม่ค่อยมีเด็กเพราะเขาหยุดเนาะวันนี้เขาหยุดกัน แต่พวกนี้เราจะมาแต่เช้า นี่ค่ะทุกคนแสงแดดสวยไหมมันกำลังส่องเลย เมฆมืดฝน สวัสดีค่ะ พี่ตาจะลงแล้วสาวสาวอังกฤษ ใช่ไหมเดี๋ยวกดส่องก่อน พี่ตาจะลงแล้วนะตามมาถึงที่ทำงานนะทำงานตรงนี้นะคะ มัน5 นาทีนะ5 นาทีแล้วก็ลง ไม่พี่ตาขึ้นมาชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ แต่พี่ตาก็รอบรอบประเทศไทยอยู่นี่แหละทุกคน เดี๋ยวเรา ก็แคปหน้าจอไว้ก่อน ไม่สอนไว้ นี่ค่ะ ขออีก1 นาทีลงแล้วนะคะ เพราะว่าโกมันโกชั่วโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะเรากินตรงนี้หายคนหายไปไหนหมด อีเพื่อนอีรองหัวหน้ามาโทรมาหาเตชาเลยมาแยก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 กับพี่ตา นี่ค่ะ นี่ก็ยังมีไฟอยู่นะ แต่ว่า เขาจะอยู่ไหมแค่นั้นแหละ คิดว่าเขาไม่อยู่เอาอยู่อยู่ผีบ้านมันอยู่อยู่ พี่ตาขอลงแล้วนะ ขอบคุณทุกน้ำใจที่มอบให้พี่ตานะคะ สวัสดีค่ะ พี่ตาถึงลงอนุบาลแล้วนี่ถังขยะ <laughs> อนุบาลแล้ว